กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่เกมแนว MMORPG มาใหม่ล่าสุดเลยครับ กับเกม Martial Sword เป็นเกมแนว MMORPG ครับ แปลไทยว่าตำนานรักนิรันดร์นะครับ ไปกันเลยครับไปหาดูอาชีพกันดีกว่า ไปกันนะ เกมนี้มีภาคไทยด้วยครับ
ใจประสาน
นี่ก็คืออาชีพนี้ครับ มีทั้งหมด4อาชีพ บางอาชีพก็เลือกเพศชายเพศหญิงได้ครับ อย่าง เชิงฉือ นี่ก็คือผู้ชายครับนี่
กระบี่นำใจประสาน
โอ้ กระบี่ลำใจกษัตริย์ <laughs> อันนี้
ดาบซึ่งตีจากเหล็กธรรมดา
ว้าวว้าว
มีพลังล้นพ้นเพราะความเพียร
ยา นะลองดูอาชีพดาบสวรรค์อาชีพนี้ไม่สามารถเปลี่ยนเพศนะครับ
เอาชนะข้าได้ เจ้ามันไกลแค่ไหน
ยา ดาบใหญ่ไง <laughs> ชงโฉ
เพลงบรรเลงของข้าไม่มีใครเอาชนะได้
แนว support เวท ใช่เปล่าวะมันบอกโจมตียักษ์ไก่เออถูกแล้ว เยเช่ เฮ้ย ว้าวว้าวว้าว
ใครว่าหญิงสู้ชายไม่ได้
อันนี้ก็ ถือหอก อย่า เปลี่ยนเป็นผู้ชายครับ
เดียวที่ไม่มีวันดับมอด
ไม่มีวันหนาวบ้านหรอก
ผัดเปลวไฟที่สุกสกาว
<laughs> แล้ว
กระบี่นำใจประสาน
เกมนี้ก็สามารถแต่งหน้าแต่งตาแต่งหัวแต่งผมนะครับนี่รายละเอียดยิบอ่ะ นี่ก็เสื้อ ชุดเซตนะครับ สมมติเราแต่ง <laughs> เสียดายครับไม่มีการปรับโครงหน้า <laughs> ไปเข้ากันในเกมกันเลยครับไป อ้าวตอนนี้เราก็อยู่กับในเกมนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแถบบอลโลกแล้วครับ แอคท่าอะไรกัน ตีแม่งเลยท้าทายเลยไงท้าทาย เรามาเราต้องท้าทายก่อนเลย เราไม่หวั่นไหวโอ้ มาเลยครับมาเฮ้ย อึดจังวะอึดจังวะนี่ดูเทพกระบี่พี่หน่อยนะ รู้จักท่านจอมยุทธ เข้าชันไหมนี่ เก่งกาจไร้เงา <laughs> ตายทุกสถานการณ์ <laughs> สู้มา แล้วเกมนี้ก็ MMORPG ทั่วไปครับ เป็นแนวอัตโนมัติทำ quest ครับ ตามเนื้อเรื่องมันไปเลย โหเราไม่ได้รับมากี่อันแล้วนี่ โอ้โอ้โหโอ้โห ยะ <laughs> แล้วก็มาตีบอสนี่ครับ ไม่ใช่บอสหรอกบอสใหญ่ <laughs> มีใหญ่กว่านี้ ไปกันเลยกดรับกดรับ ไปกันเลย เจ้าคนที่ฝึกทหารรายงานทางเหนือมีใครเจอกับสกูเจเหวิงไปกันเลย เราไม่ต้องสนใจเราเล่นเรื่อยๆข้างนอกคือทางออกใช่ไง <laughs> ตกใจอะไรอ่ะโอ้ทางออกแต่มีศัตรู เฮ้ยมาดิ มาดิ มาดิพี่ไม่กลัว พี่คือจอมยุทธไร้เทียมทาน เอ้ยอะ ไปกดแล้วกระเด็นเมื่อกี้ เดี๋ยว ซุปผิดลาย ผู้ผิดอันมา ผู้ที่ทักเจนขอหลอกมาเถอะ เดี๋ยวฆ่าทิ้งให้หมดเลย มา อย่า วิชาดาบ อย่า แทงทะลวง ยึบ ฟันทะลวง วิชาดาบขั้นที่สองรีโหลดอยู่เนี่ย วิชาดาบขั้นที่หนึ่งแทงทะลวง โอเคเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วครับโอเคครับมา เนี่ยนะเกมนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงมากมายครับ ดูเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีแพนด้า แล้วก็ กระทิง โอ้นี่นับถือเป็นสัตว์โอ้โหผีเสื้อ ผีเสื้อมันเป็น ตนอย่างนี้เลยเหรอเป็นตัวอย่างนี้เลยเหรอ รู้เนี่ย ขับไล่ทหารเทียนขอไปสี่ ไพ่จอมยุทธ วิชาหลักข้อที่สอง ฟันยาว <laughs> ยะโอเค เกมนี้ก็มีอัปเกรด skill ก็ปกตินะครับ นี่ อัญเชิญ ตอนนี้หมด9อันใช่ปะ เดี๋ยวเราค่อยมาอัญเชิญกัน อันนี้ก็ อัปเกรดอาวุธ อันนี้ก็หลอมอาวุธกัน นี่แหละ เกมเทพต้องมีอย่างนี้แหละ ก็โอ้คนก็มาเยอะเหมือนกันนี่หว่า อันนี้อะไรไม่มีสิทธิ์รับโอ้ โอเคครับโอเคครับ ไปกันเลย เดี๋ยว โห มีเครื่องมีถือมาเลย นี่คือท้าทายเดี๋ยว เราตอนนี้มาตอนไหนวะ <laughs> ช่างมันช่างมัน ตอนนี้ก็เราก็เดินไปแล้ว ฟัน ฟันยะ นี่ นี่เฮ้ย โอ้ วิชาดาบขั้นที่หนึ่งเริ่มเปิดฉาก ขั้นที่สอง ยะ ยะขั้นที่สามแทงไปเลยยะ ฟันทะลวง นี่ นี่ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ขั้นที่หนึ่งเปิดมา เรียบร้อยครับเพื่อ เสร็จสิ้น ฤดูกาล แล้วก็ไปทำ quest กันเลย วิ่ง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 ครับ วิ่งเร็วเร็ววิ่งวิ่ง อ้าวอ้าวโห อยู่ไกลมาก โอเค โอเค แล้วเกมนี้ก็มีบทให้เล่นหลายอย่างครับทั้งดัดเจี้ยงธรรมดา ทั้งท้าทายรายวันสนามแข่งสำรวจสัตว์เลี้ยงนะครับ ฝึกพวกพาพวกและมันเป็นกิจกรรมนะครับ สำหรับเราจะมาลองเล่นท้าทายรายวันกันดีกว่า รับเลย แล้วก็กดเข้าไปท้าทายกันเลย โอเคความยากระดับหนึ่ง <laughs> มา เฮ้ย มาดิเดี๋ยวฆ่าจอมยุทธนี้ จะฆ่าพวกเจ้าเองกับสมุนอีกไม่รู้กี่ตัว ดูมาเป็นกองเลย มา โอ้ย เดี๋ยวช้าจังวะ กระโดดไปเลยดีกว่านี่ วิชาดาบที่หนึ่ง ฟัน วิชาดาบขั้นที่สองทะลวงอันนี้ขั้นที่สี่ <laughs> หนึ่งแล้วข้ามไปสี่เลยขั้นที่หนึ่ง ดาบฟัน ยิง ยะ <laughs> เราฟันใครวะ เอาโอ้โห การเดินสุดยอดเนี่ยจอมยุทธขั้นเทพเราต้องเป็นอย่างนี้ เราใช้ดาบขั้นที่หนึ่งยิง ดาบทะลวงยอด เรียบร้อยครับ เสร็จสิ้นภารกิจ ในการชนะครั้งนี้ รับของรางวัลไปเลยเหลืออีก30 นาทีโอเค แล้วก็ไปเล่นอีกกิจกรรมหนึ่งครับแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมหนึ่งกันดีกว่า สำหรับเราใช่ปะ เล่นกิจกรรมอะไรดีวะ บางอันก็จัดทีมได้ครับบางกิจกรรมเนี่ย ถ้ามันมีคำว่าจัดทีมครับ แต่เราไม่มีทีมไปอ่ะ นี่ก็คือกิจกรรมสำรวจสัตว์เลี้ยงครับ มาครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายซะแล้ว ไม่มันเลย เอ้ยไม่มีกิจกรรมอีกหนึ่งครับนี่เดี๋ยว เขาเรียกว่ากิจกรรม เดี๋ยวอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ นี่ไงหอสุฟ้า เราจะเข้าสู่หอสู่ฟ้ากันนะครับตอนนี้เราก็เล่นถึงขั้นที่22ครับ ไปกันเลย ยะ เฮ้ย พวกปีศาจเลวทั้งหลาย และท่านต้องตายในที่สุด ยอด เฮ้ยยะ มาเอา เราไปต่อขั้นต่อไปเลยดีกว่า อยากลองอ่ะอยากเล่นมั่งอ่ะ มา เอาพวก จอมยุทธศัตรูทั้งหลายข้าจะฆ่าให้หมดเลย ยอด มา ดีเจอ วิชาดาบยักษ์อุกกาบาตนี่ ยิงเหมือนปืนเลย แล้วติดไข่วะ นี่ เสร็จแล้วครับนี่ หอสู่ฟ้าครับไปออก มันก็มีกิจกรรมมานานนะครับ XP เพื่อเพิ่มเวลเราจะไม่เล่นนะครับ เราจะไปเล่นท้าทายนี้ต่อครับ ทรัพยากร หรือกิจกรรมรายวันความยาก15อะไรวะไหมเอา เข้าได้สักงั้น มา อยากเจอมานานแล้วว่ะ ข้าจอมยุทธ มาแล้วฟัน ไปไหนต่อ บอกจอมยุทธมาทะลวง ยะ ไรเงาเย่า นี่โชว์เอาไปทางนี้เอาเราหลงไอ้ดีจริงๆเลย ยะ กระโดด มา อย่าข้าคือจอมยุทธผู้เก่งกาจ แห่งมณฑลนี้อาณาจักรนี้ เข้าใจว่า โอ้ยคิดว่าเก่งเหรอ ผู้หญิงเราก็ไม่เว้น เราเป็นคนเลือดเย็น ตาย ในที่สุด โอ้ดาร่า <laughs> ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้กดลิงก์ใต้คลิปเลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายบายจ้าโชคดีครับไปละบ๊ายบายก็มาดิตีใครโซสกินให้เขาดูไง มาบันเตอร์โง่บันเตอร์นางโง่ มา ทำไมอ่ะนักรบดำก็มาเถอะมันคือศัตรูของเราไปละบ๊ายบาย